น้ำรักเอม
ทำไมชีวิตฉันต้องมาถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ พูดช่วยพูดนิดนึง ไม่เห็นเหี้ยเลย
นี่ไงเอมต้องเล่นกับหมา โอ้ย เอมออกมาค่ะเอม
เล่นกับหมาไปอีก ไอ้น้ำมาก่อน
แต่งั้นกินนะแต่งั้นกินแต่งั้นกินนะ
ข้าวฝอย ลูกตาลไม่เป็น
ลูกตาลอร่อยกว่า ลูกตาลอร่อยกว่า
ได้เลยได้เลย ฮะ เหมือนเพื่อนเลยพี่ก็หลงบายบายเมื่อกี้
ใช่ ได้แล้ว ฮะ ไม่เอาไม่เอา ไปบ่อยแล้ว
ค่ะใครเอ่ย
นี่ไงเด็กขอนแก่นค่ะ
เอ้าเด็กขอนแก่นเคยเจอแล้วนี่ ป้าเคยเจอแล้วนี่ รู้ไหม ได้ถ่ายด้วยกันดิ ด้วยกันดิมา
เขินเขินเขิน
น้องจะร้องเลย